สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์
นี้นั่งรอตรงกลางก่อนนะคะ
อีกรอบนะคะ
อ่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะในวันเดียวกันนะคะ
อ่ะกลุ่มเงินนั่งรอกับอาจารย์ชโยก่อน
นี่นะคะนี่นะคะ
อ่าขบวนนี้ตกลงไง
ขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะคะนี่ขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ นี่
ยัง
ต้นเงินต้นทองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ
ใจเย็นครับใจเย็นพี่น้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อลังการงานสร้างมากเลยนะคะนี่นะคะ อืมช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะอืม
ค่อย
ติดสถานการณ์นะคะ
ค่อยค่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า
แอร์ล็อกจีเลย ล็อกจีเลยครับครบก้อยเลยแอร์จูนล็อกจีนึ
นี่นะคะ
แอร์จูนล็อกจีนึ
นะคะหลายเชือกเลยนะคะหลายเชือกเลยนะคะ
แอร์จูนล็อกจีนึ จูนล็อก
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ใจดี
นี่นะคะ
เออมาแล้วกรรมการกูปลามากระเป๋าเลยแต่ตัวมันปลามากระเป๋านะให้ละเนาะ
โบสถ์นะคะ ตรงนี้ก็วัดแจ้งสว่างนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นเงินต้นทองนะคะ
ครับสำหรับคณะที่จะขี่ช้างนะครับอีก
เยอะแยะเลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
15 เชือกนะครับ เชิญที่เกยเลยครับอ่าส่งคนมาเลยครับผม
นี่นะคะ ช่องแม่พรนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้านี่นะคะ
เอาไปแบ่งกันหมดเนาะ
เป็นงานกฐินนะคะ
เขาลืมไปอยู่บางนึง
ของโสโสกรรณิการ์นะคะ
อ่าขอขอส่งคนมาที่เกยตรงนี้เลยครับ
นี่นะคะ
อีกหนึ่งชุดครับ
สวยงามมากเลยนะคะ ทางไหนเนาะกลุ่มบ้านเรานะคะ กลุ่มบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะ ชุดชุดชาวชาวกวยนะคะ ผ้าไหมสวยงามมากเลยนะคะ อืมผ้าไหมสวยงามมากเลย
อ่า อย่างนี้พี่น้อง
ผ้าไหมสวยงามมากเลยนะคะ
ไอชุดผ้าไตรครับ แขก VIP ที่ถือผ้าไตรบนช้างครับผ้าไตรครับผ้าไตรบนช้าง
นี่นะคะ
ผ้าไตรบนช้างครับสิบห้าท่านครับ
รอรอเช็คชื่ออยู่นะคะรอเช็คชื่ออยู่
ผ้าไตร VIP อีก
อ่า ขออนุญาตนะคะ
เจียงเรื่องพุ่งกันเลย
ท่านสุดใจสะอาดยิ่งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนายบรรพตสุรินทร์ศิริรัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอจอมพระนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวแม่ ควานก็จะพามาถ่ายดู ดูต้นเงินต้นทองนะคะสวยงามมากเลยนี่นะคะ
ถ้ามาแล้วมาตรงเกยเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ คุณนัทมนต์สิริรุ่งวานิชรองนายกอบจมาหรือยังคุณนิชาภา
นี่นะคะ ทำได้สวยงามเลยนะคะกฐินนะคะของโสโสกรรณิกานะคะ
คุณนิชาภาพัวพัฒนโชตนะคะ
อืม นี่นะคะ
อ่าประธานสตรีสังขะนะคะท่านนายกสจท่าน
จะลุกมาร่วมกันที่วัดนะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลสังขะเอ่อท่านปิ่นจันทร์มาแล้วเชิญนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเรานะคะ แต่ไม่รู้ว่าท่านจะไปทอดที่ไหนก็ยังไม่ทราบนะคะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
แต่มารวมกันนะคะ รวมกันเพื่อจะลงวังทะลุนะคะ
อ่า
ลงวังทะลุพ่อปู่วังทะลุแล้วก็เดินกระบวนขึ้นที่ศูนย์คชศึกษานะคะ
ค่ะมาทางนี้เลยนะคะแจ้งชื่อแล้วขึ้นเลยค่ะ
นี่นะคะ อืมนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์
อาเงินครับช้างใส่บาตร
กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ
ที่จะถือบาตรครับ
นี่นะคะ ต้นเงินต้นทองนะคะ
ขอบคุณที่จะถือบาตรครับมาเลยครับ
สวยงามมากเลยนี่นะคะ
รับบาตรครับรับบาตรบาตรบาตรครับกับตาลปัตร
อืมสวยงามมากเลยนะคะ อืมเดี๋ยวจะไปขอถ่ายข้างหน้ากับเขาแป๊บหนึ่งนะคะ
บาทสิบห้าท่านครับที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ
นี่นะคะ
ให้มาที่เกยได้เลยครับ
นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
คนที่จะถือบาทนะครับ บนหลังช้างครับ
นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะนี่นะคะ
ถ้าผ้าไตรเป็นของแขก VIP ผ้าไตรก็ให้แขก
มีแต่ช้างงานะคะ เพื่อที่จะลงนะคะ
ส่วนบาทนะครับมาเลยครับ
เพื่อที่จะลงแล้วก็แห่วังทะลุนะคะอืมนี่นะคะ หลายเชือกเลย หลายเชือกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คุณธีรพลจอมศรีและภรรยามาถึงหรือยังคะคุณธีรพล คุณโสระยาจรัญญานนท์นะคะ คุณสุวิทย์พรหมสุวรรณถ้ามาถึงแล้วขออนุญาตมาที่เกยเลยนะคะ
ไว้ก่อนครับบาท
นี่นะคะ
มาที่เกยเลยค่ะคุณวิจิตรจันเพชรนะคะ
อาทยอยบาทมาหน่อยครับบาทครับ
คุณเสาวภาซื่อสัตย์
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
คุณนัทมนต์สิริรุ่งวันท่านนายอำเภอรองรับจงอุตสาห์และคุณมานะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
อ่า คุณคุณคุณผลนะคะคุณคุณผลขึ้น.
ภาพสวยๆเก็บไว้นะคะ